มาก็นั่งลงแม่ อย่าย่างแม่
ใบผัก
กินกับใบข้าวนะ กราบสบายดีพี่น้อง
งำบาด
มื้อนี้ก็มากิน แซ่บ ตำบักหุ่งกับใบข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่
ได้ถ่ายตอนแม่ใบข้าวตำ
นี่
มาอีกแล้วแม่ใบข้าว
บ่ได้ใส่น้ำตาลเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำบักหุ่งเด้อ
ป้าให้เอาใส่น้ำตาล บ่ได้ใส่
สบายดี
ใส่ก็แซ่บแล้ว
สบายดี
หมักน้ำตาลแล้วก็เลยบ่ได้ใส่
พี่น้อง
ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวป้าสิว่าสงสัยแม่ใบข้าวสิมีท้องอีกบ่จักพี่น้อง เพราะว่าแม่ใบข้าวเพิ่นอยากสิตำหุ่งยามแลงพี่น้อง ปกติแม่ใบข้าวสิบ่กินตำหุ่งยามแลงๆ เนาะลูกเนาะ ใบข้าวจะมีน้องอีกแล้วบ่ลูกแม่ฮะ
อันนี้น้องกับผู้นี้เลย
ลุ้นกันเด้อพี่น้อง ระหว่างเจอีกับเจอันพร ไผสิมีก่อนกัน
นี่
ได้หลาน หลานเพิ่นกะบอกหันกระแปกหนึ่งไป
ทำใหญ่ๆ นัวๆ บาน
มา เอาไป อ๋อ เพิ่นพากันกินตำบักหุ่งกลางคืนพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ ชมรมตำบักหุ่งกลางคืนพี่น้อง นี่ใบข้าว ใบข้าว
แซ่บคือคนตำ
คืออยากกินแบบ คืออยากกินตำบักหุ่งใส่กับหอยเนาะ
ตำบักหุ่งกลางคืนพี่น้องเอ้ย
ใส่กับหอยเนาะ
พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกลางคืน
แซ่บแหละ แต่พอเราตำตอนนั้นกับบักพรเด้ บักพรไปกินเนาะ แต่พรเนาะ บักพรลูกบักพรน่ะเด้
เห็นอยู่ได้ว่าหอยในบ่อนห้องนะหาหลายอยู่ค่ะ
เมื่อคืนนี่ตำเส้นเนาะ
ไผช็อตนี่วะ
มีการช็อตอยู่
บ่แม่นผู้บ่าวเขาช็อตมา
ว่าหลายมื้อแล้วผู้บ่าวฮอดที่เนาะ แล้วจักฮอดสะพร เอาโจ้โจ้ แล้วจักผู้บ่าว
บ่าวก็ย่านผู้บ่าวเฒ่า
แกงคูนป้า แกงคูนหันบัดสิเมืออะไรจังไปขอนำผู้บ่าวว่าสิขอเลยนะ
มาแม่ป้ากองก้นเฮ็ดหยังเด้นะพี่น้อง
แม่ป้าตำหน่อไม้ ตกขูดเว้นนี่เด้
มา มา มาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ
เราคือบ้านนี้ป้ากะซุปหน่อไม้เด้อพี่น้องนี่เด้อ
แม่ป้าตำหน่อไม้ใหญ่ ป้าตำหน่อไม้ใหญ่ ใบข้าวเอ้ย
ข้าวเอ้ย ใบแม่ป้าตำหน่อไม้นี่
ตำหน่อไม้พี่น้อง เคยเห็นบ่ ตำหน่อไม้
โอ้ย อย่าให้ลุงแน่ๆ ใส่ข้าวโพดเด้อพี่น้อง ข้าวโพดลงไป ถึงมันมีงานำเนาะ ว่าจักสิแซ่บเนาะลุง ขาดงาเด้อใบข้าวเด้อ
มีแต่งาลุงนี่นะ
ควันตัว
ๆ พ่อสิได้เงิน
ใบข้าวก็อยากลงไปใส่หน่อไม้แล้วได้นี่ได้
เออ กินก่อนเขา
บ่ฮอดหรอก
หอยมันหอม จบแล้วจ้า
แซ่บ